อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอเขาก่อน อยากจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็เพื่อเธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอน แต่เธอหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนค่อยโทรมา
ผมเขียน message หาทุกๆคนให้ช่วยผมทีอะความเหงาครอบงำจนผมหน้ามืดตามัวแบบนี้อะแค่ความคิดถึงที่มันไม่ถึงมันติดตรงนี้แล้วจะบอกเธอไปมันก็ติดที่เขาคงไม่ถึงสักทีแล้วให้ทำไงอะทำไงอะ I don't know what to do เพราะตอนที่เห็นคุณอยู่กับเขามันปวดยังไงไม่รู้ And I miss you baby คิดถึงเธอตลอดเวลา even when จะตื่นมาหรือหลับตา
อยากให้เธอไปคุย เธอไปคุยกับเขาก่อน อยากให้เธอไปเจอ เธอไปเจอเขาก่อน อยากจะทำอะไรก็ไปทำกับเขาก่อน จะรอเธอตรงนี้ไม่หนีไปไหนแน่นอน ก็เพื่อเธอเข้าใจเธอเป็นของเขาก่อน ก็ไม่เคยสงสัยเธอน่ารักเขาก่อน รักที่เธอให้เขาคงเป็นรักแท้แน่นอน แต่เธอหากเธอเหงาเมื่อตอนเธอจะเข้านอนให้โทรมา